ความเสียใจไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันเป็นเหมือนการเดินผ่านป่าทึบที่มืดและเต็มไปด้วยขวากหนาม การพยายามหาทางออกในช่วงเวลานั้น อาจทำให้รู้สึกเหมือนว่า คุณกำลังต่อสู้กับอะไรที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เคยสังเกตไหมว่า หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆสักพัก คุณอาจจะเจอแสงเล็กๆ ช่วงเวลานั้นมันคือการเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงที่คุณเริ่มซ่อมแซมใจที่แตกสลาย ถึงแม้การรักษานั้นจะใช้เวลา แต่ทุกครั้งที่คุณเจอแสงสว่าง มันจะทำให้คุณมีกำลังใจอีกครั้ง การให้เวลาตัวเองได้รู้สึกไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ มันหมายความว่าคุณกำลังเติบโต ในความเงียบของค่ำคืน คุณอาจรู้สึกเหงา แต่คุณก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของตัวเองผ่านทุกอารมณ์นั้น คิดดูนะว่าทุกครั้งที่หัวใจคุณสลาย มันก็จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ และเมื่อแผลหาย คนที่คุณเคยเป็นยังอยู่ที่ตรงนั้นแหละ แต่ในเวอร์ชั่นที่เข้มแข็งกว่าเดิม ความเจ็บปวดในครั้งก่อนจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นโลกในมุมมองที่ต่างออกไป มั่นใจขึ้นและรู้ว่าความสุขอยู่ที่ไหน แล้วคุณล่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงจากความเสียใจได้อย่างไรบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์นะ